ตือนภัยค่ะ เสียงที่คุณได้ยินอาจจะไม่ใช่คนที่คุณคิดนะคะ เรื่องนี้เป็นข่าวที่อาริโซนาค่ะ คุณแม่ท่านหนึ่งนะคะนำลูกวัย สิบห้า ปี ไปส่งเล่นสกีค่ะ หลังจากนั้นเธอกลับมาบ้านค่ะ มีเสียงโทรศัพท์เบอร์แปลกๆโทรเข้ามาค่ะ เธอรับโทรศัพท์นะคะแล้วได้ทราบว่าลูกของเธอถูกจับเป็นตัวประกันค่ะ และในขณะที่คนร้ายกำลังพูดอยู่ก็มีเสียงแทรกเข้ามานะคะ เป็นเสียงลูกสาวของเธอค่ะ เป็นเสียงว่าคุณแม่ช่วยด้วยนะคะ มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ คุณแม่ก็ตกใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเกิดเหตุไม่ดีกับลูกของเราแน่ๆอย่างนี้นะคะ เพราะเขาบอกว่าเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของลูกสาวเขาค่ะ จากนั้นเธอก็เครียดมากๆนะคะ แล้วทางผู้ร้ายก็ให้เธอนะคะ รีบโอนเงินไปให้เพื่อที่จะไม่ทำร้ายลูกสาวของเธอค่ะ แต่ก่อนที่เธอจะได้โอนเงินไปให้ทางคนร้ายนะคะ แม่ของเพื่อนลูกสาวของเธอก็มีการโทรมาบอกว่าลูกสาวกำลังจะกลับแล้วนะอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเขาก็อ้าวลูกไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายใช่ไหมอะไรเนี่ยค่ะ ก็ confirm ว่าลูกสาวยังปลอดภัยดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเธอเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะจึงตรวจพบว่าทางคนร้ายนะคะ มีการใช้ระบบ เอ ไอ โคลนเสียงของลูกสาวเธอค่ะ แล้วมาหลอกเพื่อให้คุณแม่นะคะ โอนเงินไปไถ่ตัวลูกสาวค่ะ ซึ่ง เอ ไอ โคลนเสียงทำได้ง่ายมากๆนะคะ และก็ไม่ใช่โคลนได้แค่เสียงค่ะ ไม่ได้ Copy ได้แค่เสียงค่ะ สามารถ Copy นะคะ หน้าหรือว่าที่เราเรียกว่าเทคโนโลยี Deepfake นะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้จึงต้องเตือนภัยค่ะ ก่อนที่เรานะคะรับโทรศัพท์ใคร แล้วใครบอกว่าเฮ้ยโทรมาโอนเงินไปให้หน่อยนะคะ ก็เช็คให้ดีนะคะ ว่าเบอร์เขาหรือเปล่านะคะ เราใช่ตัวจริงไหมหรือว่าคุณคุยกับ เอ ไอ หรือต่อไปนะคะ อาจจะมาในรูปแบบวิดีโอคอลเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นค่ะ เช็คให้ชัวร์ก่อนโอนเงินไปให้ใคร เพราะว่าคนที่คุณคุยอาจจะเป็น เอ ไอ ไม่ใช่ตัวจริงก็ได้ค่ะ